อธิบดีกรมการปกครองลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามการดำเนินงานด้านสถานะบุคคลเน้นย้ำ มาตรการ จุดพลุตะไล ด้วยความปลอดภัยในช่วงเทศกาลลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร อธิบดีกรมการปกครองนำทีมผู้บริหารกรมการปกครองลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานด้านสถานะบุคคล และการควบคุมการจุดและปล่อยพลุตะไลโคมลอยโคมไฟและโคมควันในช่วงเทศกาลลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โดยมีนายชัยณรงค์นันตสายปลัดจังหวัดเชียงใหม่ นายวรุษวิสิตศิลป์ นายอำเภอเมืองเชียงใหม่ ปลัดอำเภอเสมียนตราอำเภอ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนให้การต้อนรับและรับฟังนโยบาย ครั้งนี้อธิบดีกรมการปกครองได้ตรวจเยี่ยมการให้บริการของสำนักทะเบียนอำเภอเมืองเชียงใหม่ โดยเฉพาะขั้นตอนการให้บริการการพิจารณาสถานะบุคคลตามมาตรา สิบเจ็ด และได้มอบบัตรประจำตัวประชาชนแก่ผู้ที่มารับบริการด้วยตนเองเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจากนั้นได้ประชุมติดตามข้อราชการและได้มอบนโยบายสำคัญแก่ฝ่ายปกครองในพื้นที่ดังนี้ หนึ่ง การควบคุมการจุดและปล่อยพลุตะไลโคมลอยโคมไฟและโคมควันในช่วงเทศกาลลอยกระทง ให้ทุกอำเภอดำเนินการอย่างเข้มงวดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่ให้ดำเนินการขออนุญาตร้านค้าจัดทำโซนนิ่งพื้นที่ปล่อยโคมจัดมาตรการรักษาความปลอดภัยและบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่อย่างใกล้ชิด สอง การติดตามการแก้ไขปัญหาสถานะบุคคลและสัญชาติตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเร่งรัดแก้ไขปัญหาสถานะทางทะเบียนของคนไทยที่ยังไม่มีสถานะบุคคลโดยเน้นย้ำว่าห้ามมิให้เจ้าหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์จากการดำเนินการในเรื่องนี้โดยเด็ดขาด เพราะไม่ทำความเข้าใจกับประชาชนว่าเป้าหมายของกรมการปกครองคือการดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ใช่ภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้สามารถบริหารการมาใช้บริการไม่ให้แออัดจนเกินไป ในการนี้อธิบดีกรมการปกครองได้กล่าวชื่นชมอำเภอเมืองเชียงใหม่ที่พัฒนาระบบบริการจนผ่านเกณฑ์ ศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center จี ซี ซี ในระดับก้าวหน้า Progressive Level ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของฝ่ายปกครองในการตอบสนองงานบริการให้สะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย